สิ่งใดก็ตามที่เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืด หมอผีร่างทรงจอมขมังเวทจอมไสยเวทจอมคาถาโคมพระสงฆ์แม่ชีนักบวชนักพรตฤาษีดาบสทั้งหลาย ฆราวาสผู้มีฤทธิ์เหล่าพรายหงพรายภูตผีปีศาจเหล่าอสูรทั้งหลาย เหล่าปอบพญาปอบหาก้อมผีกะผีโพงจิตญาณมีฤทธิ์ทั้งหลาย ได้เคยใช้เจตนาแอบแฝงชั่วร้ายใช้ความอหังการใช้อำนาจบาตรใหญ่ใช้อิทธิฤทธิเดช อภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายใช้คำโกหกใช้เล่ห์ลวง การสะกดการครอบงำการแทรกซ้อนแทรกแซงในการกลั่นแกล้งรังแกปิดกั้นจิตปิดกั้นอารมณ์ความรู้สึกกีดกันขัดขวางฉุดรั้งหน่วงเหนี่ยวทำร้ายทำลายต่อพระธรรมต่อความคลี่คลายสว่างไสวในพระธรรม ต่อการบวชการสละการเกื้อกูลและการสนับสนุนต่อพระศาสนาและกิจการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย ตลอดจนถึงใช้กับองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายหรือใช้ไปเบียดเบียนต่อสังสารวัฏแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ตาม กรรมใดๆที่เคยสะกดกดข่มดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดหมู่หนึ่งเหล่าใดเอาไว้เป็นท่าใช้งาน ใช้ไปหาข่าวหาข้อมูลใช้ไปหลอกหลอนผู้อื่นใช้ให้ ให้เกิดความวิปริตวิปลาสคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนในจิตในใจ ใช้ไปยุแยงตะแคงรั่วก่อให้เกิดความเข้าใจผิดก่อให้เกิดความกินแหนงแคลงใจความบาดหมางการทะเลาะเบาะแว้ง ขัดแย้งการแยกตัวการออกห่างการหมางเมินซึ่งกันและกัน เข่นฆ่าประหัตประหารซึ่งกันและกันหรือใช้ไปเพื่อการทำร้ายทำลายในทรัพย์สินเงินทอง ทรัพย์สมบัติธุรกิจการงานการค้าการขายหรือทำลายชีวิตของใครก็ตาม การหรือการดูดพลังชีวิตดูดบารมีที่วาสนาบารมีนำไปใช้ในทางที่ผิดเพื่อคัดง้างหรือทำร้ายทำลายกิจในการโปรดสัตว์ทั้งหลาย หรือใช้เพื่อตัวเองก็ตามที นะกรรมที่เคยใช้อภิญญาญาณวิถีในการเชื่อมจิตชักจูงจิตสะกดจิตหลอกปั่นหัวปั่นจิตปั่นใจผู้คนทั้งหลายใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้คำพูดโกหกหลอกลวงให้หลงเชื่อในการนำพาผู้คนทั้งหลายให้หลงยึดติดในวิชาอวิชชาเดรัจฉานวิชา ศาสตร์มืดทั้งหลายยึดเอาในกิเลสตัณหาอุปาทานแห่งตนเอาบารมีของผู้คนทั้งหลายไปส่งเสริมความหลงตนสร้างเป็นตำหนักสำนักลัทธินิกายอันไม่ตรงต่อเนื้อหาพระสัจธรรม ยังความมืดมนแก่สังสารวัฏแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย กรรมที่เคยใช้อภิญญาญาณวิถีในการปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ คนใกล้ชิดคนในครอบครัวคนรู้จักมักคุ้นเพื่อโกหกหลอกลวงสร้างความเข้าใจผิด ใส่ร้ายป้ายสีก่อให้เกิดความปฏิเสธปฏิฆะต่อพระสัจธรรมต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ ออกห่างจากพระสัจธรรมและการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมีหรือสร้างความเข้าใจผิดใน หมู่คณะในครอบครัวจนก่อให้เกิดความแตกแยกทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งซึ่งกันและกัน กรรมที่เคยใช้อภิญญาใช้อิทธิฤทธิ์ฤทธิ์เดชในการแทรกซ้อนแทรกแซงปั่นจิตปั่นใจ ในหมู่ผู้โปรดหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ต้องเข้าใจผิดให้ต้องเคลือบแคลงระแวงสงสัย ปฏิเสธปฏิฆะต่อเหล่าองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครุครูบาอาจารย์ ออกห่างจากพระธรรมออกห่างจากการโปรดสัตว์ละเลยในการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีในที่สุด กรรมที่ใช้กำลังแห่งตนการแทรกซึมเข้ามาเพื่อตั้งฐานปฏิบัติการใช้ยานวิถีใช้กำลังของเหล่าภาคมืด หมอผีร่างทรงจอมขมังเวท ทั้งหลายไปกลั่นแกล้งรังแกเหล่าผู้โปรดทั้งนอกวัดในวัด เพื่อให้ได้ความรับเพื่อให้ได้ความติดขัดข้องให้ได้รับความติดขัดข้องคากับธุรกิจการงานการเงินการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตทั้งหลายจนต้องออกห่างจากพระธรรมและการโปรดสัตว์ในที่สุด กรรมที่แทรกซึมเข้ามาในวัดวาศาสนาเพื่อทำร้ายทำลายสร้างความแตกแยกทำลายความเข้มแข็งของเหล่าผู้โปรดขัดขวางกิจการโปรดในทุกวิถีทาง ตัดรอนบั่นทอนกำลังการกำลังร่วมการล่าบริวารการซ่องสุมกำลังเพื่อสร้างสำนักลัทธินิกายแยกย่อยเพื่อดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมี อธิวาสนาบารมีเพื่อดูด สร้างพลังงานมืดๆนะเพื่อตัดรอนบั่นทอนแอบแฝงทำร้ายทำลายก่อให้เกิด ความติดขัดข้องคาต่อกิจการโปรดสัตว์ของหมู่เหล่าผู้โปรดทั้งหลาย กรรมที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชในการก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยทั้งหลายในทรัพย์สินเงินทองในบุญบารมีทั้งหลายที่ควรจะได้ในหน้าที่การงานการทำธุรกิจการค้าการขายปิดกั้นปิดบังรายรับรายได้ก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิต ในความสัมพันธ์ต่อทุกๆภาคส่วนจนกลายเป็นความเคลือบแคลงระแวงสงสัยความกินแหนงแคลงใจไม่ลงรอยกันความบาดหมางขัดแย้งสร้างความแตกแยก แตกสามัคคีทำร้ายทำลายเข็นฆ่าประหัตประหาร ซึ่งกันและกันจนไม่สามารถเป็นกำลังในการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีได้ กรรมที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชในการสร้างสถานการณ์ในการรบกวนก่อให้เกิดความชะงักงันในสุขภาพร่างกาย ในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ในการสร้างการบาดเจ็บในการใช้ชีวิตทั้งหลาย การแทรกซ้อนแทรกแซง ในเครื่องมือในอุปกรณ์สื่อสารขององค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์หรือก่อให้เกิดความเข้าใจผิดต่อให้เกิดก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในการสื่อสารทั้งหมดทั้งสิ้น ทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกสนกรรมด้วยกายวาจาใจทั้งหลายขอให้กรรมทั้งหลาย ของหมู่เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารตลอดถึงบริวารทั้งหลาย ทั้งที่ภาคทิพย์ภาคหยาบจงได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับขังตัวมันเองกลายเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน กลายเป็นพันธะพันธนาการกักขังหน่วงเหนี่ยวตัวมันเองเป็นความ บีบคั้นกดดันความทนได้ยากกลายเป็นความวิปริตวิปลาสคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนในจิตในใจ หมดแรงหมดกำลังในการทำชั่วทั้งหลายในที่สุด และกรรมทั้งหลายที่เหล่าภาคหยาบ ได้คอยรับใช้ ได้คอยรับใช้เหล่าภาคมืดภาคมารเหล่าซาตานทั้งหลายในการแทรกซึมเข้ามาในวัดวาศาสนาทำตัวเป็นหอกข้างแคร่ ทำตัวเป็นกาฝากแอบมาซ่องสุมกำลัง เพื่อตัดรอนบั่นทอนกิจการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมี ทำตัวเป็นปัญหาสร้างเรื่องเดือดร้อนแก่ก่อความเดือดร้อนรำคาญต่อหมู่เหล่าหมู่คณะในภาพรวม การดื่มสุรายาเมาเสพสิ่งเสพติดทั้งหลายการเสพเมถุนมัวเมาในกาม ลมกามคุณการพนันขันต่อการโกหกหลอกลวงฉ้อฉลคดโกงทรัพย์สินของวัดวาศาสนา ขององค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ การก่ออาชญากรรมทั้งหลายการล่วงละเมิดการข่มขู่คุกคามคามการแอบอ้างองค์มหาบารมีเพื่อเอาผลประโยชน์โดยไม่ชอบ การกีดกันเพื่อที่อยู่ที่อาศัยทรัพยากรของวัดวาศาสนาเอาไปใช้เพื่อตนเองและพวกพ้องของตนแต่ไม่ได้เป็นไปเพื่อการโปรดสัตว์อย่างแท้จริง การแอบแฝงเข้ามาอาศัยในวัดวาศาสนาในทุกกรณีแต่ไม่ได้โปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีก็ให้กรรมทั้งหลายได้ตีกลับสะท้อนกลับ สะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานเรื้อรังร้ายแรงรักษาไม่หาย บาดเจ็บล้มตายไปกับความเจ็บป่วยเหล่านั้นและให้กลายเป็นความติดขัดข้องคาความชะงักงัน ในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิต ให้การสะกดการจองจำด้วยวิบากตัวมันเองนี้มีผลนับตั้งแต่การบัดนี้ ต่อไป ต่อทุกๆภาคส่วนไปตลอดกาลเทอญ และสิ่งใดก็ตามที่ภาคมืดภาคมารทั้งหลายได้ดูดพลังชีวิตพลังบารมีที่วาสนาบารมี ของทุกหมู่เหล่าไม่ว่าจะเป็นผู้โปรดก็ตามพระสงฆ์แม่ชีหรือฆราวาสก็ตามสิ่งที่ได้จากคุณพระรัตนตรัยและองค์มหาบารมีทั้งหลายและเอาไปใช้ในทางที่ผิด ก็ให้ถูกริบคืนส่งคืนสู่สุญญตาทั้งหมดสิ้น นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป โส โสโส โอเคอ่ะมา ให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วนทั่วกันไปตลอดกาลเทอญ โอเคจบละ อ่ะมาต่อนะแป๊บหนึ่งมาต่อนะ